Say that love and time is all that will stay true. Break down the lies that keep me back from keeping you. Why don't we choose to love? เยอะมากวก็ขอบคุณแขกทุกท่านเลยนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่แบบว่าคอยดูแลคอยประสานงานให้เมย์ตลอดแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวด้วยนะคะที่คอยดูแลเมย์อยา่างดีในวันที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะคอยช่วยเหลือเมย์ตลอดะคะ่ะเมย์เป็นคนที่แบบว่าตามใจคือแบบโจอยากจะทําอะไรก็ถ้ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีอย่างเงี้ยก็คือทำได้เต็มที่ไม่เคยขัดขอบคุณเจ้าสาวที่ ที่แบบมีปัญหาอะไรก็คอยปรึกคอยให้คำปรึกษาตล,ะละอดขอบคุณมากครับตั้งแต่เจอโจเนี่ยก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเพราะว่าเขาคอยช่วยเราคอยฟังเราทุกอย่างเวลาเราท้อเวลาเราแบบว่ามีเรื่องไม่สบายใจเราก็จะเล่าให้เขาฟังทุกอย่างเลยเขาก็จะคอยรับฟังแล้วก็คอยเป็นกําลังใจให้ตลอดขอบคุณเจ้าเบาที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ด้วยค่ะ <S <S จากนี้ไปก็ อยากให้เราทำงานด้วยกันยังมีความสุขเนาะรัก <No. S 1> <What S 2> กันเปนะ